ครับสวัสดีนะครับอยู่กับผมช่องแสบถ่ายทั่วนะครับวันนี้เป็น วันพฤหัสบดีที่หก มิถุนายนสองห้าหกเจ็ดนะครับผมก็อยู่กับเจ้าตาโตของลุงเหออีกเช่นเคยนะครับ ความคืบหน้าครับตอนนี้ก็คือ ช่างสนนะครับได้พ่นสีแล้วนะครับ นี่นะครับคันนี้แห้งเต็มระบบนะครับ ไม่ไม่ได้ขัดน้ำนะครับ คันนี้นะครับนี่ครับช่างสนกำลังพ่นอยู่นะครับ ลองดูกันนะครับ นี่ครับนี่คือพ่นสีครับ อันนี้คือเอาจริงแล้วใช่ไหมพี่สน
อันนี้ทำสีจริงนะครับ
อ่านี่สีจริงแล้วนะครับ นี่นะครับ เอาจริงแล้วครับ คันนี้แห้งเต็มระบบนะครับ เดี๋ยวเราติดตามชมผลงานคันนี้นะครับออกมา สวยแน่นอนครับ อันนี้พ่นสีจริงแล้วนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวก็รอดูตอนแกลงแลกเกอร์อีกทีนึงนะครับยังไงก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจด้วยในกันให้กันด้วยนะครับกับช่องแสบถ่ายทั่วนะครับคลิปนี้ก็เดี๋ยวจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีนะครับบ๊ายบายครับ